ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดี อ่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ก็มาพ้อกันตอน ดึกครับจักทุ่มแล้วเนาะสองทุ่มเนาะ
เดอะ
สองทุ่มสิบห้านะครับดึกเลย ที่แรกว่าจะบ่ถ่ายคลิปนี้ครับพี่น้องครับ แต่ว่าหนูโอปอบอกโอ้พ่อ อ่าพอดี
ไทย
พอดีได้เพิ่นมีอ่าคนรับอ่าคนส่งพัสดุมาเนาะครับเนาะ
พัสดุ
อ่าเดี๋ยวให้โอปอมาครับ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ อย่างน้อยเนาะเดี๋ยวนะครับ
กระเป๋าของพ่อ
อ่าบลูบลูของไผ
แต่ โอ้มัน
เดี๋ยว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  อันนี้เป็นกับกระเป๋าผ้าครับพี่น้องครับอืมกระเป๋าผ้าครับ
กระเป๋า นึกขอ นึกขอ
<laughs> กระเป๋าผ้าอ่ะ <laughs> ชิ้นแรกกระเป๋าผ้าเนาะครับเนาะ
กระเป๋าผ้า
ครับผมเป็นกระเป๋าผ้านะครับ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ
อันนี้ขนมสลาย
อันนี้อันนี้อย่างน้อยนี่
สลาย
อันนี้เป็นสาหร่ายครับพี่น้องครับ
สลายหนูขอ
ครับ เอาขออีกแล้ว <laughs> โอ้แย่อยู่ <laughs> อ่าแมทอันนี้ก็เป็นแมทอ่าปิดจมูกครับพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
<laughs> แมทแมทแมทกล่องหนึ่ง
ช้าๆอ่านี่ครับ
สาสา แมท
แมทครับผม
เออเอาไว้เก็บไว้
ครับขอบคุณหลายๆครับที่ห่วงใยกันเนาะครับเนาะพี่น้องขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
นี่ครับอ้าว
เช็ดชู่
อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชูเปียก
อันนี้ อันนี้เป็น
ชุดนอน
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว ใจเย็น บางที่ร้านละเดี๋ยวเดี๋ยว ให้พ่อกับแม่แต่งสิบ่งงใจเย็นๆซ่าๆ
อยากกิน
อันนี้ครับพี่น้อง
กินมาได้แต่ก็แล้ว
อืม
กินอุ้ยชุดนอนขอ
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นชุดนอนครับพี่น้อง
อุ้ยชุดนอนก็ไม่ใหญ่คักแท้
ก็น่าจะเป็นเพิ่นซื้อมาให้แม่บ้านนะครับเบิ่งส่ง
อ๋อ
ก็ขอบคุณแทนแม่บ้านนะครับเบิ่งส่งแล้วโอเคครับผม
ใหญ่หนึ่ง
งามบ่
งามแต่ว่า
แต่ว่าหยัง
ก็ตัดออกแล้วก็เอากางเกงมาใส่
โอ้ตัดออกเฮ็ดหยัง พื้นเดียวเลยอ่าโอเคครับผม
ใหญ่ๆอืม
เดี๋ยว อ่าใส่ไว้คือเก่า ซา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 
อยากเห็นชัดเจน
เดี๋ยวใจเย็นๆเอาไว้เอาไว้เอาไว้
นี่ นี่จะชุบเพียก
เดี๋ยว
กันนี่ก็คือกัน
ซาซา ครับเดี๋ยวเบิ่งชิ้นต่อไปเนาะครับเนาะอันนี้คือหยังไง
ทิชชู่เปียกเปิด
เวลาครูจัก
เอากันหนูเห็นเขาโฆษณา
ผมบ่รู้ครับอันนี้เป็นทิชชู่เปียกเอาไว้เอาไว้หยัง
เอาไว้ซับอันอันมองที่ห้องห่อนนะ ห่อนสุด
อ๋อ โอ้แม่นว่าเป็นทิชชู่เปียกติเอาไว้เวลามันร้อนแม่นบ่
จ้า
อ่าโอเคครับโอ้เพิ่นรู้จักเนาะครับเนาะ
อันนี้ก็เช็ดชูคือกัน
อันนี้อันนี้คือหยังครับเนี่ย
เช็ดชูมั้งเช็ดชูจ้า
อ่าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้
เช็ดชู
แอลกอฮอล์อ๋อเป็นผ้าชุบแอลกอฮอล์ครับผม
อ๋อ
เป็นเพื่อสุขภาพเนาะครับเนาะ อ่าแล้วก็มีโอ
ขี้เออปากดินสอหรือปากกา
อ่าดินสอ
ปากกาปากกา
ปากกา
ปากกา
มันบ่
ปากกา
อ่าโอเคครับ
อุ้ยปากกา
ครับผมขอบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้าเก็บไว้ตอนไง
อ่าเดี๋ยวตัวนี้อืมตัวนี้เอาไว้ก่อนเนาะเอาเป็น
เป็นอัน เสื้อ
เสื้อผ้าก่อน
อุ้ย
อันนี้อย่างน้อยนี่เนาะ
เสื้อหนูขอเพราะมันเป็นของเด็กน้อยผู้หญิง
รู้ได้ยังไงเดี๋ยวอาจจะเป็นของพ่อก็ได้
ของหนูเบิ่งจากอันนี้ค่ะฮู้
<laughs> โอเค
เพราะว่าเป็นลายสวยๆชุดนอน
โอ้ เอาใส่มึงดูใส่มึงดูใส่ใส่ ใส่ได้บ่ ถ้าใส่บ่ได้อด
หือบ่โอ พอดี
<laughs> ใส่พอดี โอ้
พอดี
พอดีพอดีอ่านั่งลงนั่งลง
ใส่ได้ เก็บไว้เก็บไว้
อ่าขอบคุณค่ะก่อนแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับผม กา
เสียยืดมาก
กา กาท้ายไว้นะครับเป็นอย่างน้อยๆก็ มือข้างหน้าเฮาบ่รู้นะครับว่าจะเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ครับ รู้แต่ว่าในมื้อนี้มีมิตรภาพดีๆมี น้ำใจดีๆให้กันนะครับสำหรับท่านผู้ชมแล้วก็ ที่มีให้กันเนาะครับเนาะก็คืออ่า
ชิ้นต่อไปแล้ว
ก็ถ่ายไว้จักหน่อยครับพี่น้อง อย่างน้อยๆก็ เปิดคลิปย้อนหลังมากก็
ชิ้นต่อไป
ก็จะเห็นเนาะครับเนาะ
ชุดของหนูขอ ขออีก
ใจเย็นๆ อันนี้
ชุดสีชมพูต้องเป็นของหนูอยู่แล้ว
อันนี้ชุด ชุดสีชมพู
ของหนูอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอันชุดของผู้หญิง
อันนี้ของพ่อ
ของหนู
<laughs> โอ้ของโอปอหลายเพียบเลย โอ้ อันนี้บ่แม่นดอกนี่ของแม่แล้วนี่ใหญ่
แมนขอหนูใส่ได้หนูอ้วนแล้ว
<laughs> ของแม่นี่ใหญ่แล้วนี่อ่ะของแม่ของแม่
หนูใส่ได้
ชุดนี้ของแม่เอาใส่เบิง
หนู หนูใส่ได้หนูใส่ได้คันหนูอ้วนขึ้นก็ดีหนูก็ใส่ได้
โอ้ยเนาะ เอาเอาเอาใส่ลองเบิงถ้าวางสั่น
คันหนูใส่ได้เดี๋ยวบ่
ใส่ได้อยู่แต่มันใหญ่
แต่หนูก็ขอหนูเคยใส่เสื้อ
<laughs> โอ้ยเนาะ
หนูอัน หนูขอเข้าใส่กับกางเกง
เอาคือใส่อะไร
นี่นี่พอดีนี่
เอานั่งลงดูนั่งลงดู
นี่ นี่
พอดีเอาเอาเอา
เก็บไว้ เก็บไว้ไปใส่นอกบ้าน
เอา โอ้ โอปอดสิเก็บเรียบเลยครับพี่น้องเอ้ย
ใส่เที่ยว
อ่าถอดออกมา ตัวนี้นี่ใหญ่หรือน้อย
ไง
เวลาใส่มันใหญ่เนาะ
ให้แม่
อ่าเอาให้แม่ตัวนี้เนาะอ่าเอาให้เอาให้แม่เขียวเอาโอเคเก็บ
เอาถุง
อ่าใส่ถุง
ถุงนู่น
อ่าโอเคครับผม
ของที่หนูอยากกินก็คือสาหร่าย
อ่า อ่าต่อไปครับ
โอ้อันนี้กระเป๋า
อ่าเดี๋ยวใจเย็นๆ ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าคาดเอวครับเป็นนี่ครับ
สวย
จะเอาไว้ ตัวนี้น่าจะใส่ได้ครับพี่น้อง
พอได้จากอย่าง
โอ้บ่ฮอด โอ้ยืดได้ครับ
โอ้มีมีสายมีสาย
ครับมีสายยืดได้อันนี้เป็นกระเป๋าผ้าครับพี่น้องครับ
บอกพ่อกับเปียวพอแล้ว
ครับขอบคุณครับผม ตัวนี้
กระเป๋า อันนี้แม่อัน
ของไผ่
ของแม่
นี่จะเป็นกระเป๋า อ่าถือนะครับ
เฮ้ยมันมีสายอยู่ในนี่หรือเปล่า
กระเป๋า มีบ่มีสายบ่
อาจจะมีนะ
มีบ่ไม่มี
เกี่ยงปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอีกหลายหลายสอง นี่ไง
<laughs> ดูอีก
ดูเพราะว่าแม่เคยมีแต่อันนั้นเป็นสีแดงแรงฤทธิ์
เดี๋ยวเอาใส่ไว้ โอ้
แม่มีสองอันหนูขออันหนึงก็ได้
แสดงว่า รู้จักครับรู้จักของ
หนูหูจักอยู่แล้วจ้า
โอ้พญาโชคบ่รู้เรื่องเลยครับเนี่ย
เก็บไว้จ้าเดี๋ยวมันอันทะลอกเดี๋ยวสีมันมาเขาที่
อ่าโอเคครับ อ่าขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณจ้า
อ่าโอเคครับนี่ครับเบิร์ดแล้วครับโอ้บอทัดเบิร์ดครับกะ ตัวนี้นะจะเป็น
ครีมทาผิว
อ่าเป็นครีมเนาะครับเนาะ น่าจะเป็นเพิ่นส่งมาให้แม่บ้านนะครับ
หนูขอเรียนแป๊บ
เดี๋ยว เอ่อ ตัวนี้ก็จะเป็น
ครีมทาผิว ครีมทาผิวมะเขือเทศ
อ่า ครีมสครับนะครับเป็น super foaming นะครับแม่นบ่
จ้า
เป็นครีมบะเขือเทศครับนี่ครับพี่น้องครับ
ครีมมะเขือเทศ
นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็น อ่าผมผมมองว่านะเพื่อนน่าจะอ่า
มาก
เพื่อนน่าจะขายตัวนี้นะครับคิดว่าเพื่อนน่าจะขายตัวนี้อยู่ อ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็น อ่าอย่างนี้
เราคงคือกันจ้า
นิก
ครีม
นิกนิกต้ามันปะครับนิกต้าครับคิม นี่ครับเป็นตัวนี้ครับ โอ้หลายเลยครับวันนี้
ตัวนี้เป็นเจลจ้า
ตัวนี้ที่เป็นเป็นเจลยังครับ
เจลแอลกอฮอล์
อ๋อเจลล้างมือธรรมดา อืมแอลกอฮอล์อ๋อครับเป็นเจลครับผม
จะกินไหม
แต่นี่ครับพี่น้องครับเจล
เอาใส่ก่อนเลยติ
ใส่เลยเดี๋ยว <laughs> โอ้มาทานครับ กะขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับกะทั้งเบิดนี่กะบูหลายอย่างครับหนึ่งสองสาม ก็จะมี ตัวนี้เป็นสครับนะครับ ก็จะลองให้แม่บ้านใส่นะครับ เพื่อนก็จะใส่ลองเบิง ถ้าพี่ๆน้องๆสนใจก็เดี๋ยว บ่รู้ว่าเพิ่นขายหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวเพิ่นจะมีหน้าจะมีคอมเมนต์เนาะครับเนาะ นี่ครับ ครับเป็น brightening cream นะครับแล้วก็ครีมสครับครับผม ก็โอเคอยู่ครับพี่น้อง <laughs> กินแล้วเตโอ้ อันนี้ครับพี่น้อง
อืมอร่อย
ที่แรกว่าจะบ่ทายหรอกครับพี่น้องแต่ว่าก็ อ่าทายไว้ก็ดีกันครับพี่น้องครับมือมือทางหน้าเขาย้อนมาเบิ่งเขาจะได้รู้ว่าอ่าช่วงเวลาหนึ่งเขาเคยมีโมเมนต์แบบนี้เนาะครับเนาะ มีช่วงเวลาแบบนี้นะครับ อ่ะกีฬาไหม อันนี้ก็อันนี้ก็รู้จัก โอ้บ่สนใจเลยเนาะได้กินแล้วนะ มามาเร็วเอามา อืม อ่าอันนี้บ่ต้องเอามาเอาไว้ร่อน
กินเนาะ
เอากระเป๋ามา ดินสออีกโอ้นะครับ
ปากกา บอกว่าปากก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 า
ปากกาปากกามา ครับกขอบคุณ อ่า
พ่อแม่
ครับที่ส่งมาให้เนาะครับเนาะ ก็มีน้ำใจให้น้องโอปอนะครับเนาะส่วนมากก็จะเป็นของของน้องโอปอเนาะครับเนาะ ก็ตามที่อยู่นะครับก็เป็นอำเภอเมืองนะครับ อ่า จังหวัดโคราชนะครับกับคุณสุชาดา นะครับที่เพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
ขอบคุณจ้า
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนครับที่เข้ามารับชมให้กำลังแรงใจเนาะครับเนาะ พี่ๆน้องๆนี่ก็ พ่อแม่ทุกคนนะครับที่มารับชมนี่ก็ถือว่า มีน้ำใจนะครับเสียสละเวลาอันมีค่านะครับแล้วก็ขอบคุณพี่บอลนะครับ
โอเค
ที่เพิ่นน่าจะอยู่ประเทศอังกฤษนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับที่ส่งมาให้กับเพิ่นก็ส่งมาก็มี
ส่งของ
คุณสุชาดานะครับเพิ่นส่งมาให้จากโคราชเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับ
นี่คือดี
ที่มีน้ำใจเมตตาน้องโอปอนะครับส่วนมากก็จะเป็นของน้องโอปอหลายเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> ขอบคุณแล้วขอบคุณคุณแม่ครับขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ
ขอบคุณจ้า
จงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ ปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกับทุกคนครับ เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ เดี๋ยวนั่งดีๆก่อนครับสวัสดีครับ